ตอกอย่างไม่ชี้วะนี่สิว่าพี่น้องเป็นสามจุดสี่สามจุดห้าสามจุดห้าเก้าไป
เอ้ยฉันกำลังเล่น story เอามีด
ตายหมดเตียมเมื่อกี้
เมื่อกี้อะ
อีกฝั่งอะ
เมื่อกี้กำลังเดินเดินไปเอามีดเว้ยแล้วอยู่ดีก็ขับบูม
มีซอมบี้ขึ้นมาจากดินปะ
อ่า ผมว่าแล้วทุกคนทุกคนต้องต้องระเบิด
ไม่มี
ระเบิดหมดอะเมื่อกี้
ระเบิดมาจาก
ซอมบี้มันเกิดเร็วเกิน
กำลัง
โอ้ย โอ้ย ไม่ชินเลย ทุกคนเปิดเถิกรวมถึงผมด้วย
เฮียทำไมไอเซียมันกลายเป็นกลายเป็นตัวเฮียเลยเนี่ย
คือผมกำลังเล่น story ที่ผมนัดไว้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนกำลังเล่นอยู่เลย อยู่ดีก็อ้า
นี่มัน
โอ้ยไม่
นี่มันออก้า
ไม่นะ
นี่มันออ
รอกันครับอย่าเพิ่งเข้านะครับรอกัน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 ครับอย่าเพิ่งเข้าครับ
โอ้ย โอ้ย ทุกคนเหม่งสวยดีทุกคนเลย
รอกันครับรอกันครับ
โอเค ระหว่างรอเราจะมาเล่า
เออ ทะเลาะกับไลฟ์มาแล้วสิบกว่าวิเออทะเลาะกับไลฟ์เออทะเลาะกับ
โคตรหา
OBS ด้วยเออเออเออมันได้ยินเสียงเราไหมวะเอ้ยไลฟ์ไม่ได้ยินเสียงฉันไหมวะ
ว่าแล้วมึงต้องมีมุกนี้
ไลฟ์ไม่ได้ยินเสียงฉันไหมวะโอเอโอเออาร์อุยอุยโอเอโอไลฟ์ไม่ได้ยินเสียงฉันไหมวะได้สงสัยฉันเปิดไลฟ์หรือยังนะอืมอ่าไลฟ์หมุนอย่างนี้
อันนี้นะ
รู้สึกไม่ดีเลย
ใช่เหรอ
อย่าเพิ่ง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 
ทำไมกล้วยเล็กจังอะ
สมัครบ่สมัครกูบ่มึงสมัครกูบ่สมัครกูบ่
อ่าได้ยินเจ๋ง.
นั่งสิครับทำอะไรล่ะ
เต้
อืมไปเรียก
อยากเห็นนายใส่ชุดเมดอีกอะ
แม่
นี่
แม่
ไอ้ผม
แม่คุยกับพระเจ้าฉันนะคุยคุยกับพระเจ้าฉันนะคุยคุยกับพระเจ้าฉัน
กำลังแบบ
กำลัง
นะ
ไม่ไม่จะ
กำลังจะเล่น story ตัวเอง
ไม่
ผมทำให้เขาใส่ชุดเมดได้นะผมสนใจไหม
กำลังหาอยู่เลยอะว่าอยู่ไหนค่าดสายตาแป๊บเดียวหายไปแล้ว
ดูเหรียญสักห้าพัน
อ๋อ ไปตรงนู้นแล้วไป
นี่กำลังแบบนั่ง
ตรงย่านคนรวยแล้วกำลัง
นี่กำลังแบบนั่งเถียงกับ stream อยู่เลยอะกำลังนั่งเถียงกับ
กำลังกำลังเอามีด
stream อยู่เลย
สรุปฉันต้องไปไหน
ฉันฉันกำลังไปเอามีดตัวเองแล้วอ่ะ
เจอกันที่
มันอีกนิดเดียวมันก็จะถึงแล้วอะ
เจอกันที่แคมป์
อืม
แคมป์
แล้วยาคนเลยอยู่ไหนนะ
อืม
ตอนนี้ขับรถเรืออยู่
แป๊บแป๊บเดี๋ยวเพิ่ง
อ้าวเขาออกมากันหมดแล้ว
อ่ะวิ่งกลับมาก่อนวิ่งกลับมาจากทางที่เราวิ่งกันอ่ะ
ว่าไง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 
แล้วก็แทนที่จะมาทางตัน
ตอนนี้ตรวจเรือเดี๋ยวว่างกลับค่อยกลับไปทำ
ทางไหนวะ
ได้ได้ได้เข้าธุรกิจ
เดี๋ยววิ่งกลับไปทางเดิมเดี๋ยววิ่งกลับไปทางเดิม
เออไม่ต้องก็ได้มั้ง
อือฮึอือฮึอือฮึอืมอืม
เออไม่ต้องก็ได้แล้วมั้งเดี๋ยวกู
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
กลางอันนี้
กูน่าจะได้มีดละกูอีกอีกสักแป๊บหนึ่งกูก็ได้สวัสดีมา
เดี๋ยวไปรับ เดี๋ยวไปรับ
กูกูกูตายอ่ะกูกู
ลีน
ชุดสวยดีนี่
กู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 กำลังจะตายอ่ะรู้ป่ะ
ชุดสวยดีนี่
กู
คือแม่งล้มล้มอยู่นั้นแล้วไม่ไม่มีคนอื่นอยู่แถวนั้นน่ะไอ้เหี้ยคน
กูกูไม่รู้ว่ากูจะวิ่ง กู
มาริน
อื่นไปไหนหมดไม่รู้เลย
กูไม่รู้กูจะวิ่งกลับไปช่วยทันไหมเพราะว่าน่าจะเอามีดแป๊บเดียวเสร็จ
มารินระหว่าง
ฮะ
ไม่มีไฟอ่ะ
ระหว่าง ยังยังเหมือนเดิมนะมารินระหว่างคู่โรคนนั้นกับโดนลุมโทรมทั้งเตะทั้งค่ายเอาไหน
ไม่เอาเหี้ยกูไม่เลือกเลยกูไม่เลือกนั่นแหละ
ทำไมไม่เลือก
เลือก กูไม่เลือก
มึงต้องเลือก
กูไม่เลือก
ถ้าดูพูดเขาอันหนึ่งนะสุดท้ายเปิดตาย
อ๋อโอเคเอาต่อต่อ
กูปิดไมค์ปิดปิดหูคนดูอยู่ กูปิดหูคนดูอยู่ เขาเห็นภาพแต่เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ดูดู ดูอย่ารู้อย่าฟังอย่าได้ยินอย่าได้เห็นอย่าได้รู้ไป <laughs> นี่บอกคนดูไปว่าอย่ารู้อย่าได้ฟังอย่าได้ยินอย่าได้เห็นอ่าอะแล้วก่อนไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
โอ้ ตรงนี้มีใครอีกไหม ถ้าเกิดได้ยินช่วยตอบด้วย
ผมอยู่นี่
บนหลังคามีไหม อยู่ไหน
ขอบคุณครับ
อยู่นี่
ตอนเนี้ย
ตรง
ทุกคนอยู่ไหน
ฉันใจตึกฟ้า
อยู่ไหน
ตึกฟ้า
อยู่ไหน
ตึกฟ้า
ไหน มันฟ้าไปหมดเลย
ข้างบนข้างบนอยู่ข้างบน
บนไหน
ขึ้นมา
อะบนบนไหนชั้นไหน
ช่วยฉันด้วยฉันคลานอยู่ตรงนี้
กำลังขึ้นชั้นไหนบนไหน ฟ้าไหนมันมีฟ้า
มีคนมาช่วยแล้ว
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ทหารครับ
อยู่ตรงไหนอะ
ขอ ฮิว
ทำไมสป
ฮิวฮิวให้หน่อยฮิ
ตาย
เอาเอาแม่สาวน้อย ขอฮิว
มันจะหายไปชั่วคราวนะ
ฮิว
มันจะหายไปชั่วคราวนะ มีใครเจ็บอะไรก็ฉุบเอาเพื่อนขึ้นมาก่อน
ฉันขาหักนะมีที่อะไรมาแทนที่
แก่ๆหน่อย
ไปฮิวยังไง
ช่วยได้ไหมฉันขาหัก
ยังไงอะ
ฉันขาหัก
ไม่ย่อนะ น่าจะย่อแล้วก็ฮิวมั้ง
ได้ไหม
โอ้โอ้ยได้ได้ขอบใจมากหนูน้อย เดี๋ยวนี่เอาลูกอมไปกิน
ฮะฮะ
อ่าเดี๋ยวทุกคนที่อยู่ข้างล่างเลยพวกนี้ตอนนี้ปัจจุบันนี้
ไม่ใช่สาวน้อย
อ่ารบกวนหาที่หลบภัยก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการรออีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะค่อยให้ทุกคนแบบว่ามาลงใหม่อีกทีหนึ่งขอเวลาแป๊บเดียวเดียวคือให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมก่อน เพราะว่าเมื่อกี้มันเกิดการอ่าอันมันมันเกิดอุบัติเหตุทางเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็มีปัญหาของเรื่องที่ตอนเนี้ยอ่าไหนๆแล้วก็เซิร์ฟมันเซิร์ฟมันรีอะครับมัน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 รีมันรีวน loop มาแล้วมัน loop เวลามาให้แล้วเพราะงั้น เราใช้โอกาส loop เวลานี้ได้แหละ พักหายหายน้ำหายใจแล้วอีกสักแป๊บนึงเราจะเปิดมอนกัน
คนไม่
อ๋อแล้วก็ใครมีปัญหาอะไรก็แท็กกุ้งได้เลยครับเพราะตอนเนี้ย กุ้งพูดเดียวกุ้งไม่ไลฟ์แล้วกุ้งปิดไลฟ์ไปแล้ว
เออมีคนไลฟ์อยู่แถวนี้
หากพร้อมแล้ว กุ้งจะนับอีกสิบวิ
แม่
แล้วกุ้งจะให้ตัวของทีมงาน
แม่
ขอเบอร์กระสุนหน่อยครับ
เปิดมอนนะครับในสิบ
กระสุนอะไร
เก้า
เอ่อห้าจุดห้า
แปด เจ็ด
ไม่มี
หกครับ
ไม่มี
หก
เก้ามมก็ได้
ห้า
อ้าวกูเปิดไปแล้ว
สี่สาม
เก้ามมก็ได้
เออตามนั้นแหละ
เก้ามมก็ได้กระสุนไม่มีเลย
เออ
มีแต่ปืน
กระสุนหมด
เอ้ย
เปล่า
ไม่มีไม่มีเหมือนกัน
กระสุน
มีแต่ปืนเหี้ย
โอ้ย
แบ่งแบ่งให้อันหนึ่ง
มีมีเก้ามมไหมฮะ
แบ่งให้อันหนึ่ง
ขอบคุณครับโอเค
อ่า
ขอบคุณครับ
อ่ามันรอบนี้ดุกว่าเดิมนะ
อ๋อ
เออ
รอบนี้ดุกว่าอัน รอบนี้ฉันว่าน่าจะดุกว่านี้แล้ว ใช่ดุกว่า
ออมเล็ตเป็นออมเล็ตเป็นทางเลือกที่ดีฮะ
ทุกคนครับระวังไอตัวที่มันบอกว่าผุดขึ้นมาจากดินด้วยนะ มันจะล็อกตัวคนที่จับได้ด้วย
โอ้ my god
ทุกคนทุกคนติดพิษด้วยนะ ระวังด้วย
ไปสำรวจไหมเนาะ
บ๊ายบาย
ไปมารวมกลุ่มกันไหมอ่ะ อย่ากระจายกระจายมาอันตราย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคชุบเลยชุบเลยชุบเลยหมดแล้วมั้งเอ้ย เกิดอีก
เจอกันบนหลังคาโอ้ยเหี้ยเอ้ยขึ้นดูยากยากขึ้นยากจังเลย
หมดแล้วนะระวัง เออหล้ม
ขยันยุ่งกับผม
โอ้โอ้ติดไฟ
โอ้ยเหี้ยแล้ว
โอ้ ระวังหลังระวัง
เยอะจะ จะขึ้นไปจริงเหรอ
ขอสักคนหนึ่งคอยยิงให้ผมหน่อยก็ได้นะ
โอ้ส่วนหมดก่อนกี้ไม่ทัน
ศพรอเต็มเลยนะ
มานี่ลงลงลงมานี่
ฮะ
โห ปืนแต่ไม่มี
โอ้ย
เราจะเอายังไงดีครับ
กระสุน
ที่นี่มันโหดมากเลยอะ
ใครมียาบ้าง โอ้
มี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 อยู่ไหนใครเจ็บ
เอาไหม กันเอง
อย่าขยับ อย่าขยับ ระวังระวังระวัง
ขยับนะไอ้เหี้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยโอ้โหรักษาคน
สนหมด
แม่ย้อย
อย่าละ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ย
โอ้
อุ้ยเจ๊ขอ
โอ้ย ทำไมทีเดียวตาย ใครยิงหัวผม
ขอโทษ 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 กระสุนไม่ผ่านพอดี
โอ้ยโอ้ยดีนะเฉียดรูหูอะ
อ่าผมว่าเรา เราจะเอายังไงดีมันเกิดนัวมากเลยอะ
โอ้ my god
เยอะไป เยอะไป เยอะเกินไป
โหเดี๋ยวนะสแปมสองเลยเหรอ
เจ็บเจ็บอะเจ็บอะ
เกิดเอง
เจ็บจังเลย
เออ
ไอ้กูเห็นคนโดนกินรอแป๊บหนึ่งอ่ะแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ยล้มอีกแล้ว
เจ็บเจ็บจังเลย
อ่า ไม่เป็นไรกูคุยกับพระเจ้าแล้ว
ให้พักก่อน
เออเจ็บอะทุกคน
กูไอ้เหี้ยกูกูอธิษฐานต่ออัลเลอฮ์กูแล้วไม่เป็นไรทุกคนทุกคน
เฮ้ย
เออ
ปลอดภัยกูปลอดภัยโอเค
ฮิวหน่อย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 
รักษารักษายัง
ใครมียาฮิวให้ชิมหน่อยนะ ผมไม่มียา
ผมไม่มีเหมือนกัน
คุณเขา
ไม่เป็นไรนะกู
เอา
เอ่อเอ่อพอดีฉันติดต่ออะไรนะ
อีกแล้ว
ไอ้อยู่ที่นี่ไอ้หนู
คนนี้คนนี้คนนี้ข้างหลัง
คนไหน
ผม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 
รักษาแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
เอาคนต่อไปใครรักษา
หมอหมอ
ไม่มีอะไรไหม
แค่ชีวิตจะใช้ชีวิตลำบากขนาดนี้นะ
ไม่มีกระสุนเนี่ยกระสุนหมดเลยเนี่ย
เออมีมีมีเก้ามมไหม
เปิดให้แล้ว
ข้างหลังคุณข้างหลัง
น่าจะดีขึ้นเยอะ
เนี่ยฝุ่นควัน
คิดถูกคิดผิดว่ามาที่นี่เนี่ยฮะพวกเองเนี่ย
เออกลับกลับไหมครับ กลับไหมกลับไหมมันเกิดมันเรื่อยๆเลยนะฮะ
เกิดเรื่อยๆเลยนะ
เออถ้าเกิดพร้อมผมไปนะฮะผมพร้อมมาก
เอาไงจะกลับมาไหม
เอ้ย
ใครร้องวะ
อยู่ข้างล่าง
เออ
โอ้ทำไมมันเกิด โอ้ยสองตัวเลยเหรอ
เฮ้ยขนาดนี้วเนี่ย
เฮ้ยฉันต้องฉันต้องเอาอาวุธอันนั้นมาใช้อ่ะแต่แต่แบบฉันกลัวว่าแบบโอ้โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยมันวิ่งมา <laughs> มันวิ่งมาแล้วอ่ะมันเล็งผมคนเดียวเลย
โอ้ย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 
โอ้ my god ไม่นะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
อ้าว
เอ้า
กูเองพระเจ้าก่อนนะมึง
เป็นชุบครับ
เกิดเยอะจังวะ
โอ้พอแล้วนะเว้ย
เอาเอาผมติดพิษอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงไป
อ้าวไอ้เหี้ย
หาที่อื่นหลบไหมคะ
อ้าวโอ้ไอ้เหี้ย
รับด้วยไอ้อื้อหือหล่นใส่หัวพอดี
ดาว
เล่นดาวเยอะเฮ้ยยายหนูเอาแล้วนะกูว่ากัดน้อง
ก่อน
กระดูกหักด้วย
ตอนไหนวะเนี่ยแล้วดูหักใช่ไหมเดี๋ยวเราแป๊บ
โอ้ย ผม
นึงรอแป๊บนึง
ไข่ปลาร้าแตก
มี
อยู่ดี
มีที่ทำ
ไอ้เหี้ยไหปลาร้าแตก
กระดูกหักออก
อยู่ข้างล่างกัน
โอ้ย โอ้ยไส้ไส้ติ่งผมแตก โอ้ย โอ้ย
ตายเลยไหมหนู
โอ้โห
โอ้ย
อันนั้นตายเลยไหมครับ
โอ้ยผมผมไส้ติ่งแตก ผมไม่ไหวอะผมเดินไม่ได้อะผมเดินอืดอะ
เฮ้ยรวมกลุ่มมารวมกลุ่มก่อนเร็ว ข้างล่างข้างล่างโอ้เอาล่างเลยกระดูกหักไหมนั่นน่ะ
มีกระดูก
ไม่หักไม่
โอ้ยเอ้ยโอ้ยเดินช้าจริงอะใครก็ได้อุ้มหน่อย
ได้แล้ว เออ
อ่า
กระดูก
เฮ้ยรักษาเองรักษาเองรักษาเอง
กระดูกหัก
ใช้เลยทีนี้
ทำไมรู้สึกมอนมันเกิดเยอะจัง
เออฉันคุยกับพระเจ้าให้ stop พวกมันไว้ก่อนอ่ะ เอาไงจะไปต่อไหมถ้าจะไปต่อฉันจะได้เปิดให้
อุ๊ย
เออเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวคุณจะได้คุยกับพระเจ้าให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไส้ติ่งผมกลับมาเป็นปกติแล้ว
คุณหนู
โหลโหลโหลพระเจ้าเองพระเจ้าเองอะโหล
เออพระเจ้าว่าไง
เออน่าจะปรับเยอะไปหน่อยโทษทีเดี๋ยวเข้าไปแก้หลังนู้นเนาะโทษทีนะ
ไอ้เหี้ยพระเจ้า
ปลอบใจ
ต่อยกับกู
ไปหน่อย มันไม่หน่อย มันไม่หน่อยนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมาเป็นฝูงเลยฮัลโหล
พระเจ้าปรับไม่เยอะจริงนะอันนี้พูดสารภาพเลยนะ
โอ้แม่ง
ไม่เอา
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
เอา
พระเจ้า
จริงจังจริงจังปรับได้เยอะนะแต่ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
นี่ขนาดไม่เยอะนะเนี่ย
ไม่เยอะมาเป็นกองทัพเลย
โอ้
เราก็อยู่ไหนไม่ได้หมด
กระดูกหักด้วยตอนเนี้ย เดินไม่ได้เนี่ย
โอ้ย
มีอะไรเหรอ
ผมเนี่ยไส้ติ่งแตกเนี่ยตอนนี้
ดูหัก
เอาลูกอมอะไรให้รู้ให้
กระดูกหักเหรอมันก็กระดูกหักนะ
อะไรก็ต้องหัก
คนเนี้ย
เข้าไป
ผมผมหิวหิวผมหน่อย
ตามไว้ก่อน
เออ
เออ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เน้นย้ำว่าระวังนะน่าจะเกิดอีกเรื่อยๆเลย
เฮ้ย อะไร
เออ
เฮ้ยมันมีคนมา
เอาทำไมเอา
โอ้ย
ยิงวะ
ไอ้ยิบกูว่ากู
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยทุกคนไส้ติ่งแตกกันหมดเลยเหรอ
กูเพิ่งไอ้นี่เองโอ้
โอ้ยไส้ติ่งแตกโอ้ย
โดนอะไรวะเนี่ย
โอ้ยไส้ติ่งแตก
ต่อย
ไส้ติ่งแตก
กูไหมกูเพิ่ง
ไส้ติ่งผมแตก
เอาขากูออกได้
ไม่เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ใครยิงอ่ะ
ไม่มันมันไม่น่า
แบบ ว่ามันมันกระสุนวิถีกระสุนมาจากไหนอ่ะ ไม่เห็นอะ
มันไม่น่ามีตอนเนี้ยถ้าถ้ามีมันก็ต้องมันก็ต้องเห็น แต่แต่ระยะเนี้ยมันไม่เห็นมีใครเลย แล้วประเด็นก็คือเอ้ยใครวิ่งอยู่ตรงนั้นอะออโรร่าเหรอ
เออล่ะ
ออโรร่าใช่ไม่น่ามีใครยิง ตอนนี้ทุกคนน่าจะไส้ติ่งแตก
ใช่วะ
ใช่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 มันเป็นมันเป็นตามหลักวิทยาศาสตร์
โอเคงั้นก็
ทำเชี่ยอะไรกันอะ
ไส้ติ่งแตก
ไม่รู้อะ
แล้ว
ไส้ติ่ง
นั่นไง
ไส้ติ่งแตกรัว
ไส้ไส้ติ่งแตกผมบอกแล้วมันเป็นตามหลักของวิทยาศาสตร์ที่ผมเรียนมา
ใครทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
นั่นดิ
ไม่รู้
เฮ้ยไม่ได้ไส้ติ่งแตกวะไอ้เหี้ย
แล้วทำไมเองไม่เป็นไรวะ
ไอ้เหี้ยไหนมันยิงวะเนี่ย
กูไม่รู้
ลองเช็ค
ไม่มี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 เท่าเท่าเท่าที่ผมดูมาตรงตรงเนี้ยถ้า
โคตรนัวเลย
ถ้ายิงถ้ายิงมันก็ต้องมีวิถีกระสุนหรือว่าต้องมีตรงที่เล็งได้แต่ถ้า
อ่ะมันมันมันมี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 แต่มันมาจากทางโน้นแต่คืออันนี้คือโดนซุ่มยิงเหรอ
เกาะเกาะรถรัว
มันโดนซุ่มยิง
มันโดนส้มยิง
โอเคโอเคโอเคทุกคนทุกคนคานคานไปทางซ้ายได้ไหมมันน่าจะมีที่บังอยู่ไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้าย
ชั้นที
ไปทางซ้าย
สายแล้วสายแล้วสาย
กูไม่เกี่ยวนะเฮียกูไม่โดนจริงนะกู
โอเคโอเคคานคานไปทางซ้ายก่อนไปทางซ้ายก่อนให้หลบวิถีกระสุนนะถ้าอย่างนั้นอะ
นี่ลงอยู่ปะ
กดซีนะกด
โอเค
ใครใครชุบแล้วชุบแล้วย่อนะย่อย่อไว้ย่อไว้เลยขอขอ
ไปทางไหนนะ
ถ้าวิถีกระสุนอะมันน่าจะมีคนยิงอะโอเค ทุกคนสรุปเส้นไส้ติ่งแตกมันมันไม่มันไม่น่าใช่
อ่ะ
อ้าว
เอ้าเอ้า
ใคร
ไม่นะ
คนไหน
เมื่อกี้ชื่ออะไรอ่ะบอกชื่อหน่อย
โนอา
เออหมอ
โล
หมอใต้เออไป
หมอ ไอ้ยิงไอ้เหี้ย
ใครยิงอ่ะ
ใครยิงหมออ่ะ
ไอ้ยิง
หมอ
หมอหัวชมพูเนี่ยคนเนี้ย
ใครยิง
อันนี้หมอหัวชมพูด้วยเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
หรือนักวิจัยเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
มาแล้ว
เหมือน
ไปไหม
คนโดนเหมือนโดนส้มยิง
มอบ มอบมอบ
มอมมอมอมกดซีกดซีทุกคนทุกคน
อะไร
ทุกคนผมกดซีกดซีก่อนกดซีก่อน
อะไรอะไร เกิดอะไรขึ้น
กดซีก่อน
เกิดอะไรขึ้น
มีมีคนมีคน
โดนยิงครับโดนยิง
มันมาจากข้างไหนจากข้างไหน
ไม่รู้ครับ
ตอนนี้ก็คือเท่าที่เดาก็คือ
อันนี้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 เป็นไรเปล่า
แก๊งสัตว์หมาปะเนี่ย
จากจากแรงลม 96 องศาเซลเซียสวาเลนไทน์ผมว่ามันน่าจะมาจากทุกทิศเลย
เหี้ยมึงทำไม
ผมพูดมากมา
ร่างทองได้ไหมครับเออผมผมเปิดร่างทองได้ไหมกูเริ่มไม่ไหวแล้ว
ใจเย็น
ผมพูดมากมา
เอ๊ะมองมอง
เลย
เดี๋ยวกูวิ่งไปรับกระสุนให้
เราจะยิงหลบข้างหลังต้นไม้เนี่ยถ้าเกิดยังโดนอีกก็
ก็ยังรู้ขึ้นนะ
อาจจะเป็นไม่ขวาก็ซ้าย
มันมีเหรอ โอ้โห
เพราะถ้าถ้าเป็นข้างหลังเราอ่ะไม่ใช่แน่
แต่ว่าก่อนหน้านี้มันยิงมาจากข้างหน้านะเหมือนเมื่อกี้เห็นแนวทิศทางกระสุนมาจากข้างหน้า
ใช่ ถ้าถ้าอย่างนั้นมัน
โอ้โอ้ยเหี้ย
ก็ จากทางด้านขวาเรา
อะไรวะเนี่ย
เพราะตอนนี้ก็คือถ้าตามวิธีกระสุนอะถ้ามันมาจากข้างหน้าหรือว่าไม่งั้นก็จากทางขวาเรา
มามึงยิงกูสิ มึงยิงกูเลย
ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ถ้ามันจริงเอาเรื่องจาก
โอ้แม่งมา
แต่ขอแต่ขอร้องนะครับทุกคน
หนีไปเลยเอาไปทิ้งแล้วเหรอ
เขาบอกว่าเขาจะไม่ทนเขาหิวข้าว
โอเค
โอ้ฉันเห็นทุกคนแล้วฉันรู้สึกว่าฉันมีเพื่อนเยอะเลยล่ะ
ไม่ไหวแล้ว
แบบรู้สึกรู้สึก
อ่าถามเลยได้ไหม
โอเค
กรณีนี้เนี่ยเรายังเปิดกันได้อยู่ไหม
ไม่ได้
เรายังเปิด
ถ้าในมุม
ถ้าเปิดเราตายใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้ว
เอ้ยเอ้ย
รู้สึกยังไงครับ ถ้าสมมติว่าเราจะอัพให้ทุกคนอึดขึ้น แล้วก็มี regen ให้ใน EP นี้
น่าสนใจ
น่าสนใจ
อ่าลุง
นะ
ยัด resistance ให้ทุกคนอยู่ที่ อ่าสี่ regen หนึ่ง
เสียงเสียงเสียงทุกคนเริ่มเป็นหุ่นยนต์
เริ่มเริ่มแล้วไอ้เหี้ยเริ่มแล้ว
ตอนนี้ค่าหน่วงเป็นอย่างมาก ฉัน
หน่วงมาก
อยู่ที่สามสามร้อยหกสิบสาม
โอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เสียงเสียงบนท้องฟ้า
มันอะไรเนี่ยโอ้ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหว
เสียงลูกคนเป็นหุ่นยนต์
ทุกคน
ลูกความมีปัญหา
เราไปโรยที่อื่นเถอะ
โอเคทุกคนทุกคน
เห็นด้วยนะ
อ่ะผมแนะนำนะอันอันอันนี้อันนี้ผมเสนอนะ เอาเอาไว้ข้างหน้าได้ไหม
เอ่อเรามีสอง EP น่ะที่จะจบผมเลยว่าไม่ค่อยอยากให้ข้ามอะไรแต่ขนาดนี้แล้วกูอยากข้ามเหลือเกิน
ข้ามนะครับ
ข้ามเถอะ
ตอนตอนตอนนี้ตอนนี้เอาเอ้ยนั่นไงนั่นไงไอ้คนยิงอยู่นั่นไงไอ้คนยิงอยู่นั่นไง
คนนู่นเหรอ
คนยิงครับ คนยิงครับ เจรจาแป๊บนึงเจรจาแป๊บนึงเจรจาแป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ใช่อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ
อีเหี้ยครึ่งศูนย์มันเต็มแล้วก็มาโดนตรงนี้อีกชีวิตกูมันแย่ขนาดนี้เทียว
ตอนในในโลมัน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมมองว่าวันนี้มันไม่น่าได้เล่นหรอกเพราะงั้น
ทุกคน
สักครู่ทุกคนสักครู่นะสักครู่นะประกาศ
พวกแกฟังนะ
ประกาศนี่คือเสียงจากเทพเจ้า
ที่ฉันโดนยิง
เพราะงั้นอยากให้ทุกคนได้ทราบว่า เราเลื่อนไป EP อื่นเถอะขอร้องแหละวันนี้ไม่ไหวแล้วอะเซิร์ฟน่าจะไม่ไหวบอกกันที่ทุกคนน่าจะเล่นกันไม่ได้ เพราะงั้น see you again next time ครับผมเพราะงั้นปิดเซิร์ฟแล้วก็ไปนอนพักผ่อนซะนะวันนี้มันปวดหัวหลายอย่างเหลือเกินครับผม
อย่าลืมไปด้านในนะครับผมอย่าลืมไปด้านในด้วย
อ่ะอ่ะทุกคนทุกคนมามามา
สามารถออกเกมหรืออะไรก็ได้เลยนะคะพอกับฐานก่อนอ่าได้ครับผมงั้นก็เดี๋ยวกระผมจะทำการ GPS อนะครับ
อย่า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 
อ่ะไม่ได้เหรอครับไม่ได้เหรอครับไม่ได้เหรอ
อย่า
ไม่ได้เหรอ
อย่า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 อันนั้น
อ๋อโอเคครับโอเคครับโอเคครับขอโทษครับขอโทษครับ
ได้เวลาได้เวลา
ขอโทษได้ไหมล่ะครับอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนทยอยกันกลับฐานแล้วก็ค่อยกลับแล้วก็ค่อยออกเกมนะ เพราะงั้น
ใช่
see you again next time ครับผมหน้าเราค่อยมาอันนี้กันใหม่ แต่ EP หน้าถัดไปเราไม่ชิบหายกว่าเดิมอีกเหรอ เดี๋ยวสิ EP หน้าชิบหายกว่าเดิมนี่นะ
เดี๋ยวตอนนี้ครับคือมันแบบมันโคตรซุปเปอร์รันทดแล้วตอนนี้
เปลี่ยนร่างแล้ว ผมเป็นมังกรละ
ไม่รู้อะไรผมกลับละผมกลับผ่านละ
อุ้มอุ้มได้ไหมอุ้มอุ้มตาหน่อยครับไม่ไหวแล้ว
เป็นมังกรเดียวดาย
โอ้โห
มีใครมีใครอยากจะไปด้วยกันไหมเดี๋ยวผมจะได้อุ้มไป
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อ่าขอขอคนขอขอคนที่อุ้มก็ได้ ตรงนี้มีคำตอบกันได้บ้างคนที่อุ้มต่อก็ได้ไปยืนทางขวา
ไม่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
แป๊บนึงแป๊บนึงผมสามารถ
ผมผมหันหันหันไปทางหน้าเลยอ่ะใครก็ได้อุ้มผมหน่อย
มันโกรธใครมา
อุ้ม
วิ่งโหดมันโกรธใครมา
อุ้มไม่ได้
ต้องโตหน่อย
จะไปทางไหนเนาะ
อ๋อต้องครับ
ทางไหนเนาะ
ดีกว่า
ปึ๊บปึ๊บไปคุ้นๆจากปูนปูนนะตอนเนี้ยเออดวงได้ใจ
เดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้ก่อนแล้วก็ไปพักผ่อนจิตใจพักผ่อนกายพักผ่อนเครื่องคอมพักผ่อน CPU พักผ่อนทุกอย่างกันนะครับผม